เปิดสาเหตุสำคัญครับทำไม เชลซีทำไมบอร์ดบริหารผู้มีอำนาจของ ทีมสิงห์บลูเนี่ย ถึงตัดสินใจไม่ไปต่อครับกับเอนโซ มาเรสกา หลังจาก กุนซือสัญชาติอิตาลีเนี่ย คุมทีมครบ 92 เกม คว้า 2 แชมป์สำคัญได้ทั้ง คอนเฟอเรนซ์ลีกและก็ล่าสุดครับ ซัมเมอร์ที่ผ่านมาคือแชมป์สโมสรโลกในรูปแบบใหม่ โดยการเอาชนะ เปแอสเชไปได้อย่างสวยสดงดงามครับซึ่งเราก็คาดกันว่าโอ้โหอนาคตของมาเรสกาเนี่ยไปได้ดีแน่นอน เพราะจากผลงานแชมป์สโมสรโลกต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวครับนอกจากนั้นในซัมเมอร์ที่ผ่านมาบอร์ดบริหารทีมสิงห์บลูเองก็มีการเสริมทัพมีการ ซื้อนักเตะให้กับมาเรสกาบวกกับแข้งกำลังหลักที่ก็ยังอยู่กันครบเนี่ยนะครับมันทำให้เส้นทางที่จะกอบโกยความสำเร็จในฤดูกาลนี้โอ้มันมองเห็นอยู่รำไรทีเดียวแต่แหม หลังจากที่ลงเตะมาได้18 เกมยังยิ่ง7 เกม ล่าสุดที่ผ่านมา เชลซีชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นครับแล้วยังตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงเนี่ยอยู่ถึง15คะแนน แม้แต่อันดับ4ก็ยังตามลิเวอร์พูลอยู่ถึง3แต้ม ส่งผลให้เนี่ยครับกระแสข่าวล่าสุดที่มันมีออกมาก่อนหน้านี้ว่าความระหองระแหงกันของตัวมาเรสกาและบอร์ดบริหารจนเป็นที่มาของข่าว ฟ้าผ่าทีเดียวครับ ตัวเอนโซ มาเรสกา และบอร์ดบริหารเชลซีตกลงร่วมกัน ตอนนี้สื่อแต่ละสำนัก ยังรายงานไปใน ทิศทางนี้ครับว่าตกลงร่วมกันเพื่อยุติสัญญาไม่ใช่การไล่ออกหรือไม่ใช่การ โดนตะเพิดพ้นจากตำแหน่งแต่ว่าเป็นการคุยกันของทั้งสองฝ่ายครับว่าพอกันแค่นี้ยุติสัญญาซึ่งล่าสุดครับ Sky Sport รายงานว่าสาเหตุสำคัญที่บอร์ดบริหารเชลซีเลือกไม่ไปต่อกับเอนโซ มาเรสกาเพราะจิตใจของเฮดโค้ชรายนี้ เดฟโจนครับนักข่าวของ Sky Sport ออกมาเปิดเผยว่าเหตุผลสำคัญที่เชลซีบอร์ดบริหาร เลือกไม่ไปต่อและขอยุติสัญญากับมาเรสกาคือเขาขาดความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ และความเป็นผู้ใหญ่ในสภาวะอารมณ์นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารเชลซีมองว่า เป็นจุดอ่อนที่สุดและไม่น่าจะพัฒนาได้ต่อของมาเรสกานี่แหละครับ จึงเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงยุติสัญญากันเพราะเหตุนี้ครับ ต้องมารอติดตามก็ว่าใครจะเป็นเฮดโค้ชเป็นกุนซือคนต่อไปของทีมสิงห์บลูครับ